สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว เลิกความกระชับผิวพรรณทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสบู่สมุนไพร FIT 2 U
ครับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการครับท่านผู้ชมครับช่วงแรกเราคุยกันไปแล้วเรื่องของสภาวะไม่หลั่งปัสสาวะไม่สุดนะครับสำหรับสุภาพบุรุษที่นกเขาไม่ขันนกกระจอกไม่ทันกินน้ำปัญหาต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับมีเหตุปัจจัยต่างๆอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วในช่วงแรกนะครับนี้เรามาดูกันต่อครับว่าเรื่องของการที่อวัยวะเพศหรือองคชาตนะครับนกเขาไม่ขันเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรเพิ่มเติมแล้วก็จะมาวิธีการดูแลรักษานะครับให้มันกลับมาเหมือนเดิมได้อย่างไรมาคุยกันต่อกับคุณหมอณัฐีรื่นกินครับคุณหมอครับคุยต่อเลยครับ
ครับอาจารย์
คุณหมอครับคืออย่างที่บอกนะฮะที่เราพูดไปแล้วนะครับก็คือเราจะให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ยก็คือต้องออกกำลังกายคือ5อ
ครับ
นะครับรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่
ครับ
นะครับแล้วก็อะไรครับ
ต้องมีอารมณ์ดีไม่เครียดนะครับ
อารมณ์ดีอุจจาระ นะฮะ
อุจจาระด้วย
อาหารด้วย
อาหารอากาศออกกำลังกาย
อากาศสำคัญตรงนี้นะครับคุณหมอฮะทีนี้เนี่ยปัญหาคือผมก็ เห็นหลายๆท่านเนี่ยบางทีอายุ 60-70 ก็ยังฟิตเหมือนกันนะ
ครับ
มีอยู่ลุงอยู่ท่านหนึ่งลงข่าวล่าสุดเนี่ยนะครับกินยาสมุนไพรฮะ ฟิตทั้งคืนนะ สมชื่อรายการเราครับฟิตทั้งคืนจนภรรยาอายุ30 ขอหย่าขอเลิก
อ่า ครับ อ่า
เพราะว่าทนไม่ไหวฮะ ลุงแกตั้งแต่เช้ายันเย็นนะ
ครับ
แกก็คึกตลอดพอกินในสมุนไพรต่างๆแกที่แกต้มหมักเองเนี่ยนะฮะแกก็ฟิตตลอดแกก็ตั้งแต่เช้าจนเย็นจนผู้หญิงไม่ไหวฮะ
อืม
ต้องไปโรงพักเลยนะคุณหมอ
ต้องลงบันทึกประจำวัน
ไปลงบันทึกประจำวันว่าไม่ไหวทนลุงไม่ไหวอะลุงสู้ทั้งคืน
<laughs> ครับ
นะครับสุดยอดนะผมบอกโอ้โหคนก็เลยแห่ไปหาคุณลุงไปขอสูตรนะฮะ
ครับ ครับ
สูตรยาของคุณลุงเนี่ยอันนี้มันเกินไปไหมฮะคุณหมอ
ก็อันนั้นมัน จัดอยู่ในประเภทอะไรฮะ จัดไปเปล่าอาจารย์
ไม่ถ้ามันคนเราเนี่ยถ้ามันมีเพศสัมพันธ์แล้วมันทั้งวันเนี่ยคุณหมอไหวไหม
มันก็ไม่เกิดความสุขอาจารย์มันจะเริ่มเป็นความทุกข์แหละ
ไม่อสุจินะคุณหมอฮะ อสุจิเนี่ยมันก็เวลามันจะเขาเรียกอะไรนะฮะมันว่ามันจะกลั่นกรองออกมา
มันก็ต้องใช้เวลารอบ
ไอ้นั้นสารอาหารล้วนๆเหมือนกันนะคุณหมอ
ใช่ครับใช่
นะครับสารอาหารคือเข้มข้นมากเลยนะตอนนั้น
ร่างกายเราต้องมีเวลาผลิตนะครับ
มัน เขาบอกว่ากระสุนไม่หมด มันก็หมดเหมือนกันนะคุณหมอ
คือหมายถึงว่าทั้งชีวิตเนี่ยอาจจะไม่หมดนะครับแต่ถ้าแบบใช้วันหนึ่งทั้งวันทุกวันอย่างเงี้ยมันไม่ไหวครับ
ครับ
อาจจะมีการ คุณลุงนี่ต่อไปไม่แน่เดี๋ยวทางเดินปัสสาวะจะอักเสบได้นะครับอาจารย์
ฮะก็คืออันนี้สภาวะไม่หลั่ง
ครับ
คือมันเหมือนว่าอสุจิออกมาเนี่ยหลั่งแล้วก็มันไม่มีน้ำอสุจิออกมาเป็นไปได้ไหมคุณหมอ
ครับเป็นลมที่เขาบอก
หลั่งแล้วไม่มีน้ำอสุจิ
เป็นลมเลยมีเหมือนกันนะครับ
อ๋อเหรอ
อาจจะมีที่อาการที่เป็นอาจจะมีครับแต่ปริมาณน้อยอาจารย์เพราะแบบ
ครับ ฮะ
ในสภาวะอสุจิของผู้ชายปกติก็อยู่ที่ประมาณ 3 ซีซีอะไรประมาณ
ครับ ฮะ
นะครับแต่ถ้าน้อยกว่านั้นก็โอกาสที่จะเป็นหมันหรือว่า
ครับ
ที่อาจารย์บอกนั่นก็อยู่ในประเภทของไม่หลั่งเอง
ปัจจัยเสี่ยงร่วมเลยฮะคุณหมอครับ ต่อมลูกหมาก
ครับ
มีผลไหมฮะทำให้ต่อมลูกหมากอักเสบเนี่ยนะ
มีครับคือถ้า ต่อมลูกหมากโตหรือว่าต่อมลูกหมากอักเสบก็จะทำให้สภาวะของอาการเหล่านี้ร่วมด้วยและชัดเจน
ครับ
เพราะว่าต่อมลูกหมากนี่มันจะอยู่ติดกับลำไส้ใหญ่นะครับแล้วมันก็จะไปกดกับใกล้ๆกับกระเพาะปัสสาวะซึ่งอยู่ใกล้ๆกับบริเวณ
ฮะ
ตัวอัณฑะที่เราผลิตอสุจิ ถ้าเกิดต่อมลูกหมากมันไปเบียดไปกดมากๆเนี่ยท่อทางเดินเรามันก็จะตีบตัน
มันเกิดสาเหตุอะไรครับคุณหมอ
ตัวต่อมลูกหมากเลยครับก็มีหลายสาเหตุอาจารย์เป็นเพราะมีการติดเชื้อมีการอักเสบด้วยนะครับ
ครับ มันพัวพันกันว่าอย่างนั้น
ใช่แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นตั้งแต่อายุ50ขึ้นไปเหมือนกันเหมือนกับ
ครับ
หัวข้อนี้เลยครับว่าไม่หลั่งแล้วก็ปัสสาวะไม่สุด
ก็มีท่านผู้ชมจากทางบ้านนะครับคุณหมอครับที่โทรเข้ามาในรายการของเราเรื่องของปัสสาวะไม่สุดคือมันมีอาการปวด แล้วกลางคืนต้องถ่ายบ่อยก็นอนคืนไม่หลับฮะ
ต้องลุกไปบ่อยใช่ไหม ครับ
ต้องตื่นมาปัสสาวะบ่อยวันละ 4-5 ครั้งแล้วก็นอนไม่หลับมันเครียดอาการปวดแล้วเบ่งฮะมันอะไรครับมันไม่พุ่ง
คือมีอาการปวดแต่ ปริมาณที่ออกมาไม่ได้จริงๆแล้วออกมาน้อยแล้วก็
ครับ
ปัสสาวะไม่สุดนั่นเองถึงทำให้มีการเข้าห้องน้ำได้บ่อยๆครับอาจารย์
มัน ครับ มันเลยไปพัวพันถึงกับเรื่องของนกเขาไม่ขันด้วยมันพัวพันทั้งหมดเลยทั้งระบบใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับทั้งระบบเลยแล้วก็มีความกังวลอาจารย์พอเราปัสสาวะไม่ได้ตามที่เราปวดนะฮะเพราะว่าวันหนึ่งนี่เขาก็บอกว่าไม่ควรจะเกินประมาณ 5-6 ครั้งอาจารย์แต่บางคนนี่ถ่ายเฉพาะกลางคืนนะ
ครับ
5 รอบไปแล้ว นะครับก็ไม่ต้องทำอะไรอาจารย์เข้าห้องน้ำอย่างเดียวก็ไม่ต้องนอนแหละ
ครับ
แล้วก็อาจจะเกี่ยวพันกับผู้ป่วยเบาหวานด้วย
ฮะหลายๆคนมีสภาวะไม่หลั่งเนี่ยก็เลยต้องไปหายากระตุ้นยาแบบเพิ่ม ให้มันแข็งอย่างเช่นไวอาก้าเนี่ยฮะคือรู้จักดีฮะตรงนี้ใครบอกใครก็รู้จักฮะ
อืม ครับ ครับครับ ครับ
คนที่มีปัญหาอย่างนี้ก็คือไอตัวไวอาก้าเนี่ยมันช่วยไหมฮะ
แบก้าช่วยให้
มัน
ตัวนกเขามันแข็งไงอาจารย์
ครับมันเหมาะสำหรับคนเป็นมีปัญหา
แต่ มีปัญหา
มันไม่ได้เกี่ยวว่ากินเข้าไปแล้วคึกแบบมัน
มันไม่ใช่ยาปลุก
ไม่ใช่นี่ไหมฮะมันเป็นแบบทำให้เลือดลมมันสูบฉีดแต่ว่าอันตรายนะตัวนี้นะคุณหมอ
ครับครับ ให้เลือดสูบฉีด ครับ
โรคหัวใจก็ต้องระวังนิดนึง
ได้ครับต่อไป มี ร่วมอาการร่วมหลายอย่างอะตาอาจจะบอดได้ในอนาคตเพราะเรายังไม่ถึงตรงนั้นนะครับตอน
ครับ ลงข่าวล่าสุดนะฮะมีการจับกันนะท่านผู้ชมครับเรื่องของสมุนไพรต่างๆที่ไม่ได้มาตรฐานอย.กับ ปราบปราม คุ้มครองผู้บริโภค
DSI ก็ไปร่วมกันครับ
DSI ก็ไปร่วมจับมีอะไรนะ80กว่าชนิด80กว่ายี่ห้อนะครับที่เขาเรียกอะไรนะไม่ให้จำหน่าย
ครับ ครับ
ก็คือมีสารส่วนประกอบของสารกระตุ้น
ครับ
สารสเตียรอยด์ใช่ไหมคุณหมอฮะตรงนี้ถือว่าอันตรายไหมถ้ามาอยู่ในควบคุมแพทย์อันตรายไหมครับ
ใช่ครับ อันตรายครับสเตียรอยด์แล้วถ้าเป็นอวัยวะ บริเวณนั้นด้วยอาจารย์ถ้าเกิดเรารับประทานเข้าไปอาจารย์จะกล้ารับประทานมาถ้าไม่มีการรับรองแล้วเกิดอวัยวะเพศเราในอนาคตมันมีอาการผิดปกติ
มีข่าวเยอะนะฮะมีคนกินยากระตุ้นมากเกินไปครับเปลือยกายแล้วก็กินยานี่มากเกินไปกระตุ้นหัวใจวายอายเขานะฮะ
ใช่ครับ ตาย อายครับลงข่าว
ลงข่าวครับมีอยู่คนหนึ่งไปอะไรฮะมันกินยากระตุ้นเข้าไปกับสาวฮะอายุ70ขับรถสองแถว
ต้องเป็นหน้าหนึ่งครับ ครับ
ไปกับสาวฮะมีแฟนแล้วแต่ไปกับสาวปรากฏว่าเสร็จกิจนอนยิ้มหลับตายคาอกฮะสาวตกใจเรียกตำรวจเข้าไปปรากฏหัวใจวาย
ครับ โอ้
คือแต่ยิ้มนะฮะตอนตายเขามีความสุข นะคุณหมอแก้ธรรมชาติเลยนะครับก็คือนะเรื่องของ
ครับ
สภาวะไม่หลั่งปัสสาวะไม่สุดเนี่ยนะครับกับเบต้าคูแคนเลย
ครับ
นะครับเบต้าคูแคนครับคุณหมอมันไปดูแลเรื่องนี้ได้ไหมครับ
ดูแล เรื่องของสุขภาพภายในได้ตั้งแต่คนที่เป็นต่อมลูกหมากนะครับต่อมลูกหมากอักเสบต่อมลูกหมากโตตัวเบต้ากลูแคนก็จะเข้าไปช่วย
ครับ
ช่วยลดการอักเสบนะครับอาจารย์แล้วก็ผู้ป่วยเบาหวานก็จะไปช่วยลดปริมาณน้ำตาลในกระแสเลือด
ครับ ฮะ ครับ
แล้วก็เมื่อลดปริมาณน้ำตาลในกระแสเลือดแล้วมันก็ทำให้เลือดไหลเวียนปกติก็ไม่ต้องไปรับประทานอาหารเสริมประเภทไวอาก้าละ
ฮะ ครับก็คือมันไปสร้างตั้งแต่ต้นเหตุเลยไปดูตั้งแต่เรื่องของระบบสร้างภูมิต้านทานสร้างผลิตเม็ดเลือดขาว
ต้นเหตุเลย ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จะมีสารเขาเรียกอะไรนะไอตัวอะไรนะไอเคยคุยกับหมอหลายครั้งแล้วอะไรฟาลาดอะไรนะอะไรนะอะไรที่แบบ ไมโครฟาดอะไรนะ
อ๋อแมคโครฟาจของเม็ดเลือดขาวแล้วพวกเม็ดเลือดขาวประเภทพวกนิวโทรฟิลและทีเซลล์
ไมโครฟาด นะ มันก็จะไปช่วยเขาเรียกไปจำกัดเรื่องการแก้อักเสบเขาเรียกต่อมลูกหมากอักเสบคือมันอักเสบอะคุณหมอ
ใช่ครับ มันอักเสบแต่ตัวสารเบต้ากลูแคนมันลด หรือว่าต้านการอักเสบได้จ้ะ
ครับ ทีนี้ปัจจัยเนี่ยปัจจัยของโรคที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณหมอมันหลายสาเหตุด้วยกัน
ครับ
ถูกไหมฮะเวลาเราเป็นเนี่ยแน่นอนครับเราก็ต้องไปพบแพทย์ ก่อน
ครับครับ
นะครับเพื่อวินิจฉัย
ครับ
นะครับและคัดกรองก่อนว่าเกิดจากอะไรสาเหตุแน่ๆ
ครับ ว่าเป็นโรคอะไรด้วย
ครับแต่บางทีเนี่ยเขาเรียก360 องศาเนี่ยโรคมันเยอะมากครับมันเกิดจากตรงนี้นี้หน่อยอย่างเช่นโรคอ้วนที่คุยกับหมอเนี่ยนะครับอาจจะเกิดจากม้ามก็ได้
ครับใช่ครับ
นะครับกินอะไรก็ไม่ลงลดอาหารแล้วประหยัดแล้วก็ไม่ลงอีกคือไม่ลงอ่ะคือมันก็
อ่า แต่ม้ามันผิดปกติมันก็เลยอ้วนเลย
ถูกมันก็เป็นปัจจัยสาเหตุไงเอางี้ก่อนไหมครับก็คือเราแก้ที่ต้นเหตุเลย
ครับ ครับ
นะครับก็คือไปเรื่องของดูแลสุขภาพก่อน
ครับ
นะครับต้นเหตุคือเบต้าคูแคนพลัส
ครับ
นะครับก็จะไปดูแลองค์รวมใช่ไหมครับคุณหมอฮะ
ถึงในระดับเซลล์อาจารย์มีพวกเม็ดเลือดขาวถ้า
ตรงนี้เป็นไงฮะตรงนี้เบต้าคูแคนพลัสมียอมรับรับรองไหมฮะมีการยอมรับ
มีการยอมรับจากนานาชาติด้วยนะครับอย่างเช่นในประเทศสหรัฐอเมริกามีใช้มา 40-50 ปีแล้ว
ครับ
นะในสงครามก็ใช้กันแล้วก็ในประเทศที่เจริญในเอเชียอาจารย์ที่ญี่ปุ่นเขาก็รับประทานกันมานานแล้วตัวเบต้ากลูแคนเป็นที่ยอมรับ
ครับ ก็เป็นที่ยอมรับ แล้วทาง ทางเราเองทางผู้สนับสนุนรายการเนี่ยนะครับก็อย่างที่โทรมาในรายการเราเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าเบต้ากูแคนพลัสนะฮะก็ถือว่าได้เข้านำไปใช้นะครับดูแลสุขภาพ
ครับ
ก็เกิดประโยชน์ ต่อผู้บริโภค
ใช่
นะครับก็ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้น
ครับ
นะครับก็ทำให้ไม่ต้องไปเจ็บไข้ได้ป่วยรับประทานยาแผนปัจจุบันน้อยลงโดยทานควบคู่
เหมือนกับเรามี ทหารนะฮะ
ครับ
ป้องกันไม่ให้ศัตรูเข้ามา มันก็ทำให้เราไม่เกิดโรคนั่นเอง
ครับ
นะครับ
ก็เป็นสิ่งที่ดีท้ายนี้ครับคุณหมอมีอะไรฝากเกี่ยวเรื่องของประเภท
ครับ
ผู้ชายด้วยกันเนี่ยนะครับนกเขาไม่ขัน
ครับ
แล้วก็ป
ก็อัยาก
สสาวะไม่สุดนะ
จะให้ ง่ายๆเลยนะครับสมมติว่าเราไม่มีเวลานะครับนั่งหรือยืนหรือเดินหรืออยู่บนรถประจำทาง นะครับวันหนึ่ง ขมิบนะครับอาจารย์ขมิบทำให้บริหารอุ้งเชิงกรานนะครับเหมือนผู้หญิงนี่เองแต่ผู้ชายก็ช่วยได้ขมิบได้วันละ100
ครับ
ถึง 200นะครับจะทำให้การทำงานของอวัยวะเพศเราสมบูรณ์ขึ้นนะอาจารย์
ฮะ ครับนี่คือที่คุณหมอฝากไว้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับท่านสุภาพสตรีครับที่อยู่ทางบ้านนะครับที่มีสามีสุดที่รักนะครับท่านก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายแต่งตัวให้สวยนะครับดูให้ผิวพรรณดูแลเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลครับด้วย B1 ครับดูแลสุขภาพภายในของสุภาพสตรีฟิตกระชับปรับสรีระร่างกายของสุภาพสตรีครับสำหรับสุภาพบุรุษครับก็เรื่องของเบต้าคูแคนพลัสครับนำไปรับประทานเพื่อดูแลเขาเรียกแก้ที่ต้นเหตุก่อนนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตรงนี้ไม่ใช่ยานะครับต้องบอกท่านผู้ชมก่อนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหากมีปัญหาสุขภาพท่านต้องไปปรึกษาแพทย์เพื่อไปคัดกรองแล้วก็วินิจฉัยโรคก่อนครับเอาละครับเวลาหมดลงพอดีครับต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญที่มาให้ความรู้ในวันนี้ครับขอบคุณคุณหมอนาทีรื่นกินครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมหน้าเมืองนนท์และทีมงานขอลาทุกท่านไปก่อนครับพบกับรายการ FIT 2 U ได้ใหม่ในวันเวลาถัดไปครับสำหรับท่านที่ต้องการชม รายการ FIT 2 U ซ้ำเราออกอากาศวันละ5รอบครับสามารถชมซ้ำได้ครับแล้วก็ก่อนจากกันครับฝากคำพูดที่ว่าเสียเงินร้อยเพื่อดูแลดีกว่าเสียเงินแสนเพื่อรักษา B1 Beta Glucan Plus สิครับ สวัสดี